ร้อยวันพันปีครับ ร้อยวันพันปีจะจับไม้ตาดนะครับ ถ้าไม่เห็นกล้องนี้ก็คือไม่จับดอกไม้ตาดเนี่ย ส่วนมากจะจับอย่างอื่นแทนนะครับ
แล้วบอกไปแล้วจับไม่ตัดทุกวัด ตอนนี้ คณะสงฆ์เรากำลังทำความสะอาดใช่ไหม
ครับผมกำลังทำความสะอาดมาทำช่วยกันครับ
เช็ดความสะอาดตอนครับ
เตรียมงานปฏิบัติธรรมครับภายในวัดโพชัยสว่างจิตบ้านโนนเมืองเอตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัด
บึงกาฬ
ครับผม
ญาติโยม
ภายในวันที่
วันที่
15สิ
15ฮะ
15ถึง17
3 วันพอดี
ใช่แล้ววันสุดท้ายก็เป็นงานพุทธาภิเษกทั้งคืนครับผมตอนนี้ก็จัดเตรียมอยู่
ตอนนี้กำลังจัดเตรียมอยู่เนาะ
ครับ
กำลังสูบอยู่ตอนนี้ วันนี้พายเขากำลังกวาด
ร้อยวันพันปีครับ ร้อยวันพันปีจะจับไม้ตาด
ร้อยวันพันปีจะจับไม้ตาดใช่ไหม ความสมานสามัคคีคือพลังอย่างยิ่ง
ใช่แล้ว
ญาติโยมเข้ามาก็อนุโมทนานำกันเด้อ
ถ้าไม่เห็นกล้องเนี่ยไม่จับไม้ตาดนะ มีกล้องเฉยๆก็เลยจับ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนกันแล้ว
เปลี่ยนกันแล้วเอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับร้อยวันพันปีนะครับ ก็จะจับไม้ตาด ส่วนมากไม่ค่อยเห็นหรอกครับส่วนมากจะจับโทรศัพท์มากกว่าไม้ตาด นี่แหละครับ ถือว่า ไม่แน่ฝนอาจจะตกฟ้าอาจจะร้องก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าร้อยวันพันปีก็ เพิ่งมาเห็นนี่แหละครับ ถือว่าเป็นโอกาสงามยามดี ที่ นักเทศน์เราได้ จับไม้ตาดนะครับ <laughs> ได้จับไม้ตาด <laughs> ในช่วงบรรยากาศในช่วงประมาณ 10 โมงกว่าโดยประมาณ ทางคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ ทำความสะอาดปัดเสนาสนะภายในวัดวาอารามที่วัดโพชัยสว่างจิต บ้านโนนเมืองแอตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ก็ไปยังฝากไปยังญาติธรรม ญาติโยมที่สนใจในศีลสนใจในธรรม ต้องการมา ปฏิบัติธรรม จะเจริญกรรมฐานก็เรียนเชิญเจริญพรได้ที่วัดโพชัยสว่างจิต ภายในวันที่ 15 มกราคม จนถึง 17 มกราคมวันสุดท้ายวันที่ 17 ก็เป็นงานพุทธาภิเษกทั้งคืน จึงขอบอกบุญแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรไปยังออกตนญาติโยมที่สนใจในศีลในธรรม ในครั้งนี้ ถ้า อยากสนใจในศีลในธรรมก็เรียนเชิญเจริญพรได้ณที่นี่ตอนนี้ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็หลายรูปหลายท่าน ก็ได้มาพากันจับคนละไม้คนละมือ บางรูปก็เป็นเครื่องตัดหญ้า บางรูปก็ เป็นไม้กวาด จึงขอเอาภาพสวยๆภาพงามๆมาให้ทุกท่านทุกคนได้ ชมกัน มาร่วมปฏิบัติธรรมนำกันเด้อ ขอฝากทุกท่านทุกคนไว้เอาภาพสวยๆงามๆมาให้ดู
ร้อยวันพันปี
ขอเจริญพร
ว่า เพราะนี่จะคอยเป็นไปเลยนะคิดไปเลย
ไม่เราจะไปอันนั้นแล้ว
ไปวัดวงเหรอ
ซักอนิจจา
ไปวัดวงเหรอ นั่นก็ตอบก็
อันไหน
ร้อยวัน
ร้อยวันพันปีครับ ร้อยวันพันปีจะจับไม้ตาดนะครับถ้าไม่เห็นกล้องนี้ก็คือไม่จับดอกไม้ตาดเนี่ย ส่วนมากจะจับอย่างอื่นแทนนะครับ
แม่นี่แม่ได้บอกไปเลย แล้วบอกไปแล้วจับไม่ตาทุกวันนะ เจ้าก็ค่อยจะทาย จับไม่ตาทุกวันไปแล้วบอกเกินไป
บอกจักแล้วนึกว่าเห็นกล้องเลยก็จับเนาะเอา
บอ
เลยโอเคครับ
นี่ก็เช่นกันนะ <laughs> ร้อยวันพันปี ไม่ค่อยเห็นจับไม้ตาดถ้าไม่เห็นกล้องก็จะไม่จับนะ ที่ว่าตอนนี้เขาก็ทำความสะอาดเนาะ กำลังไก่จะแล้ว บรรยากาศ ทำความสะอาดวัด ต้อนรับ งานปฏิบัติธรรมเนาะ ใครผู้ใดว่างก็มา ทำการ
ต้อนรับงานปฏิบัติธรรม
นี่คือบรรยากาศ เป็นไอ้คุ้มผาไปเรื่อยเลยเหรอ บ่ ว่า
โดย
นี่คือไฟ สถานที่ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ของเฮาเพิ่น พักเสาในช่วง บ่ายๆเนาะเอาเฮามาดูมาเบิ่งการคลุมผ้าวิธีการคลุมผ้า
ก็
ติดดุม
ตาดุงครับฮะ นี่ได้อยู่ข้างวัดนี่ เพิ่นม่วนเบิดบ่
ไว้พี่อธิบายไปด้วย
ลูก
ก็ติดดุม
เขาเรียกว่าการห่มแบบลูกบวบครับ
ลูกบวบ
ครับผม
ตอนนี้ก็ติดดุมแล้ว
เป็นงานการห่มแบบลูกบวบ โดย ส่วนมากทางธรรมยุทธ์ท่านจะห่ม แบบลูกบวบครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ห่มไปก็จับตุ้มฟาดตับไปเลย
เอาฝากไปไหม จะหน่อยก่อนสิจบคลิป ไว้ทุกองค์เนาะ
ใช่แล้วครับ หมดทุกรูปครับ
ตอนนี้ก็จะไปคุ้มคือกันเนาะ
อ๋ออันนี้ก็จะคุมเนาะ ไปสั่น
เอาไว้แก้ก่อน เอาไปดู ฝากคุ้มด้วยเนาะ
โดย การโฮมแบบ ลูกบวบมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 4โดยท่านเห็นพระอาจารย์สมชายเป็นภิกษุชาวมอญ ว่าเป็นการห่มแบบเรียบง่าย ก็เลยก่อเกิดเป็นคณะธรรมยุตเกิดขึ้น แล้วก็ ทาง ทุกวันนี้ทางมหานิกายและธรรมยุตท่านก็ใช้ในการห่มลูกบวบก็คือเป็นการ ห่มแบบง่ายๆแบบเรียบง่ายเลยครับไม่ต้องไป ยุ่งยากอะไร จับตุ้มๆก็ฟาดตับไปเลยนะครับส่วนมาก พระบ้านนอกเราก็จะทำกัน แบบนี้ ในเมืองก็ทำกันเหมือนกันนั่นแหละครับท่านเอาความสะดวกสบายมากกว่า
ครับผม คือว่าจบคลิปพอดี ขอจบคลิปที่ต้นไม้สวยๆ สาธุ กุฏิของ ครูบาเอง เจริญพรญาติโยม